ข้าวเหนียวไก่ย่างจ้า วันนี้ข้าวเหนียวไก่อบนะคะ ข้าวเหนียวนึ่งกับไก่อบ ก็จิมาเฮ็ดเป็นห่อข้าวไปเที่ยวสวนสัตว์เด้อจ้ะพี่น้องค่ะ นี่ก็ทางใดอยู่ไสก็ขาดอาหารบ้านเฮาบ่ได้ดอกค่ะพี่น้องค่ะ ฝนมันตก ฝนมันแฉะ ก็เลยได้ไอเดียว่าจะห่อข้าวเหนียวกับไก่อบไปให้หลานน้อย พาหลานน้อยไปเที่ยวสวนสนุกจ้ะพี่น้องค่ะ บ่แม่นสวนสนุก ไปเที่ยวสวนสัตว์จ้ะ นี่ค่ะ ก็ประมาณนี้เลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ก็ห่อประมาณสี่ห่อเด้อค่ะ ห่อพอนึ่งแล้วก็ห่อประมาณท่อๆ กัน โตน้อยโตใหญ่กินท่อกันหมดจ้ะ บ้านหลังนี้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ นี่เด้อค่ะ ก็จัดการห่อเรียบร้อย เดี๋ยวสาวพิจิตรก็จะห่อให้ครบ แล้วก็จะได้บักแตงกับไอ้แตงกับหัวแครอทไปนำเด้อค่ะ เบิ่งไปนำกันเด้อจ้าพี่น้องค่ะ ก็ไปเที่ยวสวนสนุกนำกันจ้ะ ก็ประมาณนี้เลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ได้ใจสี่ห่อ สี่ห่อก็คนละสี่ชิ้นค่ะ พี่น้องป้องปาย คนละสี่ชิ้น ไปเที่ยวนำกันเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็เดี๋ยวก็จิใส่ถุงนะจ๊ะ ก็จัดเต็มแบบนี้เลยนะคะ ง่ายมากนะคะ ไม่ต้องให้เอาไอ้ที่ใส่ไอ้นั่นไปนะคะ ไม่ต้องเอาที่ใส่ข้าวเหนียว ไม่ต้องแบกที่ใส่ข้าวเหนียวไปค่ะ ก็ง่ายมาก ก็ใส่ห่อแบบนี้แล้วก็ใส่ถุงค่ะ สองถุงก็คนละถุงนะคะ ก็ง่ายๆ อยู่เมืองนอกก็เฮากินง่ายอยู่ง่ายก็สบายแบบนี้ล่ะจ้าพี่น้องค่ะ บ่ต้องให้ลูกให้หลานเคี้ยว ก็เอาผักเล็กน้อยก็คือเอาหัวแครอทกับบักแตงไปนำเด้อจ้ะ นี่ค่ะ ก็ปอกเป็น แล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆ เอา บักแตงก็บ้านนี้บักแตงหน่วยมันใหญ่เด้อจ้ะพี่น้องค่ะ ก็จิแบ่งอย่างละครึ่ง เอาไปแค่ครึ่งเดียวพอเด้อค่ะ บักแตงหน่วยหนึ่งก็ประมาณไอ้พุ้นละ กินได้สามเวลาพุ้นละเด้อจ้ะ หน่วยมันใหญ่ นี่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ก็มาชวนไปเที่ยวสวนไอ้สัตว์เด้อจ้ะพี่น้องค่ะ ก็บ่ว่าเฮาจะอยู่ไสก็ชีวิตมันก็คือกันหมดล่ะค่ะ เมืองนอกเมืองไทยคือกันหมดค่ะ คนคือกันเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าการทำการทำงานก็คนคือกัน บ่ว่าเฮาจะอยู่ไสคือกันหมดเด้อจ้ะพี่น้องค่ะ นี่ก็เอากล้วยไปนำค่ะ กล้วยก็ ประมาณนี้ล่ะค่ะ จิว่าลูกหรั่งลูกไทยลูกไผๆก็ซ่าง จิเป็นคนไทยจิเป็นฝรั่ง เฮาก็มีศักดิ์ศรีคือกันหมด กินคือกันหมด อยู่คือกันหมด ชีวิตก็คือกับบ้านเฮาล่ะค่ะ แต่ว่ามันต่างคนละมุมโลกเท่านั้นเองนะจ๊ะพี่น้องค่ะ ต่างวัฒนธรรมเท่านั้นเอง นี่แหละค่ะ ก็เตรียมเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวให้สาวพิจิตรไปแต่งตัวกันเด้อจ้าพี่น้องค่ะ
ค่ะทุกคนค่ะ วันนี้กะจิห่อข้าวห่อน้ำไปเที่ยวสวนสนุกจ้ะ บ่แม่นสวนสนุก ไปเที่ยวสวนสัตว์ พาหลานในพ่อใหญ่ไปเที่ยวสวนสัตว์ค่ะ กะได้ห่อข้าว กะได้ไอเดียว่าห่อข้าวเหนียวกับไก่ไปกินค่ะพี่น้องค่ะ บ่อยากกินฮอทดอกที่ห่อไป บ่ได้คิดฮอดหลานนะคะ คิดฮอดตัวเอง <laughs> บ่อยากไปกินฮอทดอกค่ะพี่น้องค่ะ ก็เลยว่า เออ ฝนก็พรำๆ ก็เลยว่า เอ๊ะ ห่อข้าวไปนำดีกว่าค่ะ ก็ได้ข้าวเหนียวกับไก่ ปีกไก่ฮอตวิงนะคะ ก็เอาไปกินกัน แล้วก็ได้ไอ้แตงกวากับไอ้แครอท แล้วก็กล้วยเนี่ยค่ะ ก็ห่อไปกินง่ายๆ เดี๋ยวจิพาไปเที่ยวนำกันเด้อจ้า พร้อมห่อข้าวเด้อค่ะ ไปนำกันค่ะพี่น้องค่ะ
กะจิขับรถเข้าไปเลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ กะมาถึงแล้วก็ต้องต่อคิวเด้อค่ะ เข้าไป นี่ก็เอาหลานน้อยไปสองคนค่ะ หลานลุงเด้อจ้า ไปเที่ยวกัน เด็กน้อยฝรั่งก็เป็นตาซังค่ะพี่น้องค่ะ ก็เข้าคิวก็คุยกันไปค่ะพี่น้องค่ะ สนุกสนานกับคนไทยกับลูกฝรั่งเด้อจ้ะ นี่ก็รอคิว รถก็รอคิว ขับรถเข้าไปเด้อค่ะ นี่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ก็ไปเที่ยวสวนสัตว์เดนมาร์กนะจ๊ะ ไปนำกันนะจ๊ะ ก็เข้ามาแรกปุ๊บก็มาพ้อนกเพนกวินนะจ๊ะพี่น้องค่ะ นกเพนกวิน คนก็จักคนไปเป็นเพนกวินบุ หนาวก็หนาวค่ะพี่น้องค่ะ หนาวก็หนาว ฝนก็ฝนนี่แหละค่ะ ก็ยังพากันมาย่างเที่ยวนี่แหละ ถ้ารอให้ฝนหายบ่ได้มาดอกค่ะพี่น้องค่ะ ก็มาถึงปุ๊บทางด่านแรกก็ดูนกเพนกวินนะคะ นี่แหละค่ะ เมืองหนาวก็ประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ก็สวนสัตว์ก็เอามาให้เด็กน้อยเบิ่งเนาะ นี่ก็พากันลงไปข้างล่างเด้อค่ะ ไปลงไปเบิ่งใต้น้ำ นี่ก็นางเพนกวินนะคะ ก็บินไปบินมานี่แหละค่ะ เห็นเฮานี่ก็ย้านแต่บ่ได้เล่นนำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เพนกวินก็นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ อันนี้ค่ะพี่น้องค่ะ ก็เบิ่งไปนำกันเนาะ สวนสนุกของเดนมาร์ก สวนไอ้ เว้าแต่สวนสนุกค่ะ เป็นสวนสัตว์เด้อจ้ะ สวนสัตว์เปิดนะคะ สวนสัตว์ ก็เสียเงินเข้าไปอยู่ค่ะ นี่พอดูนกเพนกวินเสร็จก็มาดูไอ้หมีน้อยน่ารักนะคะ เปเฮ เขาเรียกอะไรนะ ไอ้ ลูกอะไรนะ ลูกหมีจ้ะ นี่แหละค่ะ เว้าก็บ่ค่อยถืกหรอกค่ะพี่น้องค่ะ นี่นะคะ ก็แปลนะคะ เปเฮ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  ภาษาอังกฤษนะจ๊ะ ก็ปีก้อนภาษาเดนมาร์กนี่เด้อจ้าพี่น้องค่ะ ก็ขับรถวนมาก็มาพ้อไอ้นกกระจอกเทศตัวใหญ่ตัวโตนะคะ ก็ประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องค่ะ ก็ขับวนไป ไปทางแอฟริกาเหนือ แอฟริกาใต้ ก็พาเด็กมาดูก็สัตว์มากมายนะคะ เขาก็เปิดให้เบิ่งเยอะแยะมากมายนะคะ สัตว์ นี่ค่ะ ก็ยีราฟก็มีอยู่สี่ห้าตัวนะคะ นี่ค่ะ ก็เดินกันให้คอยาวไปหมดนะคะ อันนี้ก็เดินผ่านมาก็เสร็จจากยีราฟก็จะมาดูลิงน้อยนะคะ ลิงขี้ดื้อนี่ค่ะ นี่ก็พากันกินไอ้หัวแครอทนะจ๊ะ ก็เสร็จแล้วก็พามาเบิ่งกวางใหญ่ พามาเบิ่งไอ้ มื้อนี้ ตอนนี้บ่มีช้างเด้อค่ะ ช้างถูกขายไปแล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ก็จะมีพวกสิงโต มีกวาง มีไอ้ เอิ้นอิหยังสารพัดละค่ะ หลายสัตว์หลายชนิดอยู่เด้อค่ะ แต่ก็เอิ้นบ่ออก นี่ก็ลุงกับหลานก็มาพ้อสิงโตเด้อค่ะ ก็มาด่านสิงโตอีก ก็เดินมาสวนสนามสนุกสนานเบิ่งพุ้นน่ะ ย่าง โอ้โห สวยงามมากนะคะ พี่น้องค่ะ เนี่ยค่ะ สวนสนุกเลยนะคะ สวนมีอยู่หกตัวหรือไงนี่แหละค่ะ ก็นอนอยู่ทางนี้อีกหนึ่งตัว เดินสวนสนามอยู่ทางนู้นอีกสองหรือสามตัวนี่แหละค่ะ เสร็จแล้วก็พากันมากินเลยเด้อจ้าพี่น้องค่ะ นี่แหละค่ะ พักเที่ยงก็มากินกันเลยนะคะ อาหารห่อของสาวพิจิตรกับหลานๆ เด้อจ้า ก็ประมาณนี้แหละค่ะ พากันกินแบบนี้เลยเด้อจ้าพี่น้องค่ะ ก็พากันกินแบบนี้เลย กินมือเด้อจ้ะ ลูกก็กิน หลานก็กินได้ดีๆ ค่ะพี่น้องค่ะ ก็พากันกินกันจนหมด บ่เคี่ยวว่าจะกินอันอื่นเด้อจ้ะ ก็พากันกิน เลี้ยงง่ายมากๆ เลยนะคะ ก็บ่เคยเคี่ยวเลยค่ะ มาย่างหมดมื้อก็บ่เคยเคี่ยวนี่ค่ะ กินเสร็จแล้วก็พากันมากินไอศกรีมต่อนะคะ นี่ค่ะ เด็กน้อยกับไอศกรีมนี่ โอ้ย ตื่นเต้นแล้วค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ ก็ขอบคุณสุผู้สุคนที่เบิ่งมาจนฮอดบัดนี้เด้อค่ะ ก็ขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮงเด้อค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้สาวพิจิตรนะเด้อค่ะ คลิปนี้ก็บ๊ายบายเด้อค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ